ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไปนครปฐมเนาะจ้า เราก็จะไปที่วัดใหม่สาธุประดิษฐ์นะคะ อำเภอนครชัยศรีจ้า เพราะว่ามื้อนี้เนาะ เฮาต้องไปมูแล้ว มื้อนี้เฮาอยู่บ่ได้แล้วจ้า เฮาอยู่บ่ได้แล้ว เพราะว่าบ่มีงานจ้า ช่างทองตกงานอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้า เฮากะสิไปไหว้พระสิวลีองค์ใหญ่นะคะ เป็นครั้งแรกเนาะจ้าพี่น้อง ลองไปขอพรเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าดีเนาะจ้า แล้ววันต่อไปนะคะ เราก็มีแผนว่าเราจะไปจังหวัดอ่างทองกันเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดว่าง เราต้องเดินสายมูกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับผู้บ่าวเฒ่าเนาะ ตอนนี้ผู้บ่าวเฒ่าไปเข้าห้องน้ำจ้า ตอนนี้ก็นั่งเทิงรถรอผู้บ่าวเฒ่ากันเนาะ นี่ก็เพิ่งแบบว่าเป็นคลิปแรกที่เว้าสดๆ เนาะจ้าพี่น้อง อดสมอดสาเบิ่งแหน่เด้อ คลิปก็อาจสิชัดแหน่บ่ชัดแหน่เนาะจ้า ฝากพี่น้องติดตามคลิปผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะนำแหน่เนาะจ้าพี่น้อง สิพาไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิไปฮอดวัดใดเนาะจ้า ไปกันเลย
เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดนครปฐมแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อำเภอนครชัยศรีจ้า เลาะทั่วทีปไปทั่วแดนกับเฮาเด้อ ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะจ้า มื้อนี้เฮาก็เดินสายไปมูคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้อง อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ติดแล้ว เฮาต้องไปมูเด้อจ้า มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ เฮาว่างเนาะจ้า ว่างจากงานเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี วันวิสาขบูชา หรือว่าวันพระใหญ่นั่นเองจ้า เรากับผู้บ่าวเฒ่าของเรานะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาทำบุญหรือว่ามาทำบุญทำใจนั่นเองพี่น้อง ทำบุญกับทำใจมาคู่กันนะคะ ทำบุญก็ได้บุญค่ะ ส่วนทำใจนี่ก็ทำใจไปค่ะพี่น้อง ทำใจร่มๆ ใจใหญ่ๆ สู้เสือไปเนาะ เพราะว่างานเรานะคะ งานเรา มื้อนี้ข้อยก็มาตั้งใจเนาะจ้า มามูเต็มที่เลยนะคะ ที่วัดใหม่สาธุประดิษฐ์นะคะ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง มากับผู้บ่าวเฒ่า ก็มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะจ้า คนก็สีหลายๆ แน่ เฮาก็มาเป็นครั้งแรก เฮาก็สีงงๆ กันแน่จักหน่อยจ้า แล้วก็เดินเข้าไปในวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ อย่าถ่ายติดคนหลายพี่น้อง นี่นะคะ ส่วนพระสีวลีเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เราถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่าคนหลายแฮง ตอนขอพรบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ นะคะ นี่ก็มาติดทองติดอะไรนะคะ ไหว้พระไหว้เจ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มีพระสีวลี พระอุปคุตนะคะ แล้วก็พระสังกัจจายน์เนาะจ้า หรือว่าเรียกได้ว่าพระอรหันต์ไตรภาคีผู้มีอำนาจสามประการนะจ้าพี่น้อง พระสีวลี พระอรหันต์ พระแห่งโชคลาภ พระอุปคุตผู้ปราบมาร พระสังกัจจายน์ พระอรหันต์บันดาลความสุขและความร่ำรวย ผู้ใดที่ได้บูชาชีวิตจะมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างไม่ขาดสายเด้อจ้าพี่น้อง นี่ข้อยก็เลยเชื่อไปเต็มร้อยจ้า มื้อนี้เนาะ ข้อยก็ตามหาพระอันที่เพิ่นปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว จนได้นะคะ ไปเจอดูคลิปคลิปหนึ่งเนาะจ้า ว่าวัดนี้เพิ่นมีให้บูชาให้เช่าที่เพิ่นปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ข้อยก็เลยมาเนาะจ้า มาตาม ใจนะคะของเรานะคะ เราที่ต้องการหานะคะ แบบว่าความเฮงความปังเนาะพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่นะคะ ข่อยกำลังเดินลอดท้องช้างอยู่เด้อพี่น้อง สามรอบจ้าพี่น้อง ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์เนาะจ้า เนาะจ้า เฮาก็สิได้เดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดินทางนะคะ เดินทางกลับนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ มาแป๊บเดียวจ้าพี่น้อง เพราะว่าเป้าหมายมื้อนี้เฮามาแบบมีเป้าหมายเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีลงนะลงหยังพร้อมเด้อจ้า แต่ว่าข่อยบ่ได้ลงนะจ้า เห็นข้างหลังบ่นั่นจ้า พระสิวลีองค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง และวันนี้ก็ดีใจมาก เพราะว่าเรามาได้สมปรารถนาสมดั่งใจเราแล้วนะคะ กะกราบสาธุสาธุนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะ ไปเซามาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิแวบๆไปในบรรยากาศในวัด เพิ่นก็สิมีให้เบิ่งให้ชมหลายอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง มีซุ้มพญานาคด้วยนะคะ มีซุ้มพระราหูด้วยนะคะ นี่นะจ๊ะ สวยสดงดงามตระการตาจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันแดดร้อนไปนิดนึงนะคะพี่น้อง นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศเป็นบางช่วงบางตอนจ้า แล้วฝากพี่น้องติดตามคลิปผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิไปไสแน่ แต่ว่าข่อยอยากไปอ่างทอง ข่อยอยากไปพิษณุโลกพุ้นละจ้าพี่น้อง แล้วแต่กะเบิ่งโอกาสโอใจก่อนนะพี่น้อง ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปไหมคะ เพราะว่าเราจะทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการกิน เกี่ยวกับการเลาะการเที่ยวนะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ที่มาของคำว่าผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะ ว่างบ่ได้จ้า ว่างเป็นเลาะ ว่างเป็นเลาะ
เราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็ได้พระมาด้วยนะ ร้อนแดด วันนี้เราก็มีจุดมุ่งหมาย นี่นะคะ เป้าหมายของเรานะคะ พระสิวลี พระอุปคุต แล้วก็พระอิหยังวะอันนี้
ไปค่ะพี่น้อง ได้เวลาเมือบ้านเมือซองกันแล้วเนาะ ฝากพี่น้องติดตามคลิปผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ มื้อนี้ข่อยไปแล้วเด้อ